บนโลกใบนี้ยังมีสถานที่อีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ บางแห่งถูกลืม บางแห่งไม่มีแม้แต่ชื่อบนแผนที่ และบางแห่งอาจกำลังเฝ้ามองใครบางคนอยู่ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สิบ สถานที่ลึกลับจากทั่วโลกที่ไม่ใช่แค่แปลกตา แต่ทำให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว โลกนี้อาจซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่เราคิด ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องลับหลังไมค์ พื้นที่ที่เสียงเล่าจะพาคุณไปไกลกว่าที่แผนที่เคยพาไป สถานที่แรกที่เราจะพาคุณไปในวันนี้ ไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ไม่ได้ลับอยู่ในป่า หรือจมอยู่ใต้ทะเล แต่มันเปิดเผยต่อหน้าต่อตาโลก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยไม่มีใครอธิบายได้เลยว่า สิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร นี่คือหุบเขาเฮสดาเลน ประเทศนอร์เวย์ หุบเขาเงียบๆที่ฟ้าเหนือมันอาจไม่เคยเงียบเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าบนโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน วันนี้เราจะพาคุณไปที่หุบเขาเฮสดาเลน ประเทศนอร์เวย์ สถานที่ซึ่งมีรายงานการพบแสงลึกลับอย่างต่อเนื่องมานานหลายสิบปี และยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ปรากฏการณ์แสงลึกลับที่หุบเขาเฮสดาเลน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า Hessdalen Lights เป็นสิ่งที่ถูกพบเห็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มีรายงานพบเห็นอย่างหนาแน่นมากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ สร้างความสนใจอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์ และสื่อมวลชนทั่วโลก
We've detected
จนทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางการวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ลึกลับนี้ไปโดยปริยาย ลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังนั่งล้อมรอบกองไฟที่ค่อยๆไหม้ไปช้าๆ ท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงัด รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงที่ทอดเงาดำทะมึน ราวกับปกป้องอะไรบางอย่างไว้ ทันใดนั้นเอง คุณก็เห็นแสงสีขาวอมฟ้าลอยปรากฏเหนือยอดเขา แสงนั้นลอยนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระ บางครั้งเคลื่อนที่เร็ว ราวกับมันมีชีวิต บางครั้งก็ลอยอย่างช้าๆ
และบางครั้งดูเหมือนจะหยุดนิ่งเหมือนกำลังจับตามองคุณอยู่
นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต่างพยายามใช้กล้องอินฟราเรด เครื่องตรวจจับเรดาร์ และอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อหาคำอธิบายเกี่ยวกับแสงประหลาดนี้ ผลการวิจัยบางส่วนเสนอว่าแสงอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีฟิสิกส์
The data an anomalous.
เช่นการสะสมประจุไฟฟ้าในหิน หรือก๊าซบางชนิดที่ลอยขึ้นจากพื้นดิน อย่างไรก็ตามทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด เพราะแสงบางครั้งปรากฏในลักษณะที่ดูเหมือนมีการเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจ หรือบางครั้งก็ปรากฏในตำแหน่งที่ห่างไกลจากพื้นดินเกินกว่าที่ก๊าซธรรมชาติจะลอยไปถึง ผู้คนที่เคยมาที่นี่ต่างมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไป บางคนเชื่อว่าแสงนี้คือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก หรือบางกลุ่มก็เชื่อว่าอาจเป็นวิญญาณ หรือพลังงานลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไป ความไม่แน่ชัดนี้เองที่ทำให้หุบเขาเฮสดาเลนเป็นที่สนใจของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาเพื่อสัมผัสประสบการณ์สุดพิศวงนี้ด้วยตาของตัวเอง ในปัจจุบันมีสถานีตรวจวัดที่ติดตั้งไว้บริเวณหุบเขาเพื่อเฝ้าติดตามและศึกษาปรากฏการณ์แสงเหล่านี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่จนถึงทุกวันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดี และทุกครั้งที่มีแสงปรากฏขึ้น มันก็มักจะทิ้งไว้ซึ่งคำถามและความสงสัยใหม่ๆเสมอ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้มายืนอยู่ที่นี่ ท่ามกลางความมืดและเงียบสงัดของหุบเขา คุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อแสงลึกลับนี้เริ่มลอยเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือคุณจะเลือกที่จะถอยหลังและหนีไปให้ไกลที่สุด ความไม่รู้ที่ล้อมรอบแสงประหลาดนี้เอง ที่ทำให้หุบเขาเฮสดาเลนยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับและน่าค้นหามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และบางทีมันอาจจะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีวันถูกเฉลย
หลังจากเราได้สัมผัสกับความลึกลับของแสงที่หุบเขาเฮสดาเลนไปแล้ว
ตอนนี้ผมจะพาคุณเดินทางไปยังอีกหนึ่งสถานที่ที่มีปริศนาไม่แพ้กัน สถานที่ที่ได้รับฉายาว่า Devil's Kettle หรือน้ำตกปีศาจในอุทยาน Judge ซี อาร์ Magny รัฐมินนิโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา ลองจินตนาการภาพของน้ำตกอันสวยงาม ที่มีน้ำปริมาณมหาศาลไหลลงมาอย่างรุนแรง และแตกเป็นสองสาย สายหนึ่งไหลลงมาตามปกติ แต่อีกสายกลับไหลลงไปในหลุมหินสีดำที่ดูเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นน้ำสายนั้นออกมาอีกเลย หลุมนั้นดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหลลงไป ราวกับว่าโลกใบนี้มีช่องว่างปริศนาซ่อนอยู่ใต้พื้นดินที่ไม่มีใครรู้ ที่แห่งนี้เป็นที่สนใจของนักสำรวจนักธรณีวิทยาและนักท่องเที่ยวผู้รักความลึกลับจากทั่วทุกมุมโลก หลายคนพยายามจะไขความลับนี้ด้วยวิธีต่างๆ บางคนโยนลูกปิงปองลูกบอลพลาสติก หรือแม้แต่ท่อนไม้ลงไปเพื่อดูว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน บางคนก็ใช้น้ำย้อมสีเพื่อหวังว่าจะได้เห็นว่าน้ำที่ไหลลงไปนั้นจะไปโผล่ตรงไหนของแม่น้ำหรือทะเลสาบใกล้เคียง แต่ทุกความพยายามกลับไร้ผล ไม่มีร่องรอยหรือคำตอบที่ชัดเจนใดๆว่าน้ำเหล่านี้ไปอยู่ที่ใด นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเสนอทฤษฎีว่าหลุมลึกลับนี้อาจเชื่อมต่อกับอุโมงค์ใต้ดินที่ลึกมากและซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์จะสำรวจได้ บางคนคิดว่าน้ำอาจถูกดูดซึมเข้าสู่ชั้นหินที่ลึกจนไม่อาจสังเกตได้ แต่ทั้งสองทฤษฎีนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ และยังคงมีข้อสงสัยว่าเหตุใด จึงไม่เคยมีใครพบทางออกของน้ำที่หายไปนี้แม้แต่น้อย ถ้าคุณได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงหน้าน้ำตก Devil's Kettle ด้วยตัวเอง คุณจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับทันทีที่ได้เห็นหลุมดำที่ดูดกลืนน้ำอย่างต่อเนื่อง บางทีคุณอาจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หากมีใครสักคนบังเอิญตกลงไปในหลุมนี้ เขาจะไปโผล่ที่ไหน หรือว่าจะหายไปตลอดกาลเหมือนน้ำที่ไม่มีวันกลับมา เรื่องเล่าในท้องถิ่นยังกล่าวถึงความน่ากลัวของสถานที่แห่งนี้ ว่าอาจเป็นประตูเชื่อมไปสู่อีกโลกหนึ่งหรือมิติอื่นที่เรายังไม่เข้าใจ หลายคนที่มายืนอยู่ที่นี่ รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ราวกับว่าหลุมดำนี้มีชีวิตและต้องการกลืนกินทุกสิ่งที่เข้ามาใกล้ บางครั้งความลึกลับก็ไม่ได้อยู่ที่คำตอบที่เราค้นหา แต่มันอยู่ที่การที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ต่างหาก น้ำตก Devil's Kettle แห่งนี้ได้เตือนเราว่า โลกของเรายังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและปริศนาที่รอคอยการค้นพบอยู่เสมอ และบางทีการไม่รู้อาจเป็นเสน่ห์ที่น่ากลัวที่สุดของธรรมชาติ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยืนอยู่ข้างหน้าน้ำตกที่มีน้ำไหลหายไปในความมืด ลองถามตัวเองดูสิว่า คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับปริศนาอันน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นโลกนี้ หรือว่าคุณจะเลือกปล่อยให้มันเป็นปริศนาต่อไปตลอดกาล ลองหลับตาแล้วนึกภาพว่าคุณยืนอยู่กลางพื้นที่โล่งบนยอดเขาเตี้ยๆในตุรกีตะวันออกเฉียงใต้ที่ที่ผืนดินเคยเงียบงันอยู่นานนับพันปี จนกระทั่งเมื่อปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นักโบราณคดีคนหนึ่งตัดสินใจขุดลงไป แล้วพบกับเสาหินทรงตัวทีขนาดยักษ์ที่ฝังอยู่ใต้ดิน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความลึกลับที่ชื่อว่า Göbekli Tepe นี่ไม่ใช่โบราณสถานธรรมดา เพราะสิ่งที่พบที่นี่มีอายุราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปี
ซึ่งเก่ากว่าสโตนเฮนจ์ถึงหกพัน
Thousands of years before
ปี
และเก่ากว่าพีระมิดกีซ่าราว
history began.
เจ็ดพัน ปี ย้ำอีกครั้งนะครับ ที่นี่เก่าแก่ยิ่งกว่าอารยธรรมที่เรารู้จักแทบทั้งหมด และสิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งคือ มนุษย์ที่ยังไม่รู้จักการเพาะปลูก ไม่รู้จักล้อ ไม่รู้จักเครื่องมือเหล็ก กลับสามารถยกหินหนักหลายสิบตันมาสร้างเป็นวงหินลึกลับได้ เสาแต่ละต้นมีลวดลายสลักละเอียด รูปหมาป่า งู หมูป่า สิงโต นก และสัตว์อื่น ๆ ที่ดูเหมือนจะมีความหมายบางอย่าง ไม่ใช่เพียงศิลปะเพื่อความสวยงาม แต่เหมือนสื่อสารถึงบางสิ่ง หรือใครบางคน เสาเหล่านี้ถูกจัดเรียงเป็นวงกลม ซ้อนกันหลายชั้น พื้นที่ทั้งหมดกว้างใหญ่และเป็นระบบ ราวกับคนโบราณมีแผนผังในใจ ลองคิดตามนะ ครับคนยุคนั้นยังเป็นเพียงนักล่าสัตว์เก็บของป่าแต่พวกเขากลับรวมตัวกันขุดแกะสลัก
They were not farmers. They were not builders.
และยกหินหนักๆ โดยไม่มีเครื่องจักรหรือสัตว์ช่วยลากจูง แล้วทำเพื่ออะไร ใช้บูชาเทพ ใช้ประกอบพิธีกรรม หรือเป็นหอดูดาวโบราณที่ใช้คำนวณดวงดาว ไม่มีใครรู้แน่ชัด แล้วคุณเชื่อไหมว่า Göbekli Tepe ถูกฝังกลบโดยจงใจเมื่อราว แปดพัน ปีก่อน ใครกันที่กลบมันลงไป และทำไมต้องกลบ สิ่งที่ควรภูมิใจถึงขนาดสร้างมาด้วยความยากลำบาก ทำไมจึงต้องซ่อนจากสายตาโลก หรือพวกเขารู้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นี่ และมันอาจไม่ควรจะถูกค้นพบ นักโบราณคดีทั่วโลกยังคงถกเถียงกันถึงหน้าที่ของสถานที่แห่งนี้ มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นที่ถูกขุดสำรวจ นั่นหมายความว่าข้างใต้นี้อาจยังมีเสาอีกนับร้อย รอการค้นพบ และบางที
คำตอบของคำถามใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอาจฝังอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ หากวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสไปยืนที่ Göbekli Tepe ลองยืนนิ่ง ๆ แล้วหลับตาสักพัก ฟังเสียงลมปะทะเสาหิน ดูเงาที่ทอดยาวจากแสงอาทิตย์ แล้วถามตัวเองว่า
เมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อนที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ในมหานครปารีส เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะ แฟชั่น และประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ใครจะรู้ว่าใต้เท้าของนักท่องเที่ยวหลายล้านคนในแต่ละปีนั้น ซ่อนบางสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดไว้ใต้ดิน สุสานปารีส หรือ Paris Catacombs ภาพของถนนหินเรียบและร้านกาแฟสุดหรูอาจทำให้คุณลืมไปว่าด้านล่างลึกลงไปกว่า ยี่สิบ เมตร คือโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่ประกอบด้วยอุโมงค์ยาวนับร้อยกิโลเมตร และซอกหลืบอันแสนซับซ้อนที่เต็มไปด้วยกะโหลกและกระดูกมนุษย์มากกว่า หก ล้านร่าง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบแปด กรุงปารีสประสบปัญหาด้าน
This ground can hold no more.
สุขอนามัย จากสุสานบนดินที่แออัดจนกลาย
We must find another way.
เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค รัฐบาลจึงตัดสินใจขนย้ายศพจากสุสานเหล่านั้นลงมาเก็บในเหมืองหินปูนร้างใต้ดินที่ถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ยุคโรมัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสุสานใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อคุณก้าวเท้าลงบันไดวนแคบๆสู่ชั้นใต้ดิน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเย็น ความชื้น และความเงียบที่ผิดปกติ ที่นี่ไม่มีแสงธรรมชาติ ไม่มีเสียงของโลกด้านบน มีเพียงเสียงฝีเท้าของคุณเองที่สะท้อนก้องกลับมาในอุโมงค์ยาวสุดลูกหูลูกตากำแพงทั้งสองด้านของทางเดินเรียงรายไปด้วยกะโหลก ศีรษะและกระดูกเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างเป็นระเบียบ ไม่ได้ถูกโยนใส่สุมเหมือนกองขยะ แต่เหมือนกับว่า มีใครบางคนหรือบางกลุ่มตั้งใจสร้างงานศิลปะจากความตาย มีคำจารึกบางจุดบนผนังเขียนไว้ว่าหยุดก่อนนี่คืออาณาจักรแห่งความตาย คำเตือนนั้นอาจดูเป็นเพียงสัญลักษณ์เชิงสุนทรี แต่เมื่อคุณเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ถูกเฝ้าดู ความเย็นเยียบที่คืบคลานขึ้นมาจากพื้น และเงาที่สั่นไหวจากไฟฉายบนผนังหิน ล้วนทำให้คำเตือนนั้นดูจริงจังขึ้นเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนที่แอบลักลอบเข้าไปในสวนที่ไม่ได้เปิดให้สาธารณชนเข้าชม ซึ่งมีมากกว่าหลายร้อยกิโลเมตรของอุโมงค์ใต้ดิน บางคนกลับออกมาเล่าเรื่องเสียงแปลกประหลาด เห็นเงาคนเดินผ่านไปในความมืด บางคนไม่เคยกลับออกมาเลย แม้จะมีเพียง สอง กิโลเมตรที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการ แต่ส่วนลึกของสุสานปารีสนั้นยังเป็นปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ใต้มหานครแสนโรแมนติกนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความเงียบที่แท้จริง เพราะที่นี่ไม่มีเสียงใดตอบกลับคุณนอกจากเสียงกระดูกที่เคยเป็นมนุษย์เหมือนคุณ ห่างจากโตเกียวเพียงร้อยกว่ากิโลเมตร ใต้เงาของภูเขาไฟฟูจิอันยิ่งใหญ่ มีผืนป่าแห่งหนึ่งที่สวยงามราวกับภาพวาดเงียบสงบ สงบร่มรื่น แต่ความเงียบนั้นมันช่างแตกต่างจากที่ใดในญี่ปุ่นอย่างสิ้นเชิง ที่นี่คือป่า Aokigahara หรือที่ผู้คนเรียกกันว่า ป่าแห่งการฆ่าตัวตาย Aokigahara มีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ที่มีคนมาจบชีวิตมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ความเงียบสงบของป่าแห่งนี้ไม่เหมือนที่อื่น ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์ ไม่มีเสียงน้ำไหล ผืนป่าที่เกิดจากลาวาแข็งตัวเมื่อพันปีก่อน ได้ดูดซับเสียงและความรู้สึกให้จมหายราวกับอยู่ในโลกอีกใบ ผืนป่าแห่งนี้หนาทึบและเป็นระเบียบเหมือนเขาวงกตต้นไม้สูงท่วมหัว กิ่งไม้พันกันแน่นหนา เส้นทางที่ไม่มีป้ายบอกทาง หากเดินลึกเกินไปอาจไม่มีวันกลับออกมา นักเดินป่าในท้องถิ่นบางคนกล่าวว่าพวกเขาเคยเห็นเชือกยาวผูกไว้กับต้นไม้ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งมักถูกใช้เพื่อเป็นเครื่องนำทางกลับของผู้ที่ยังลังเลว่าจะตัดสินใจจบชีวิตหรือไม่ นักท่องเที่ยวหลายคนที่มาเยือนด้วยความอยากรู้อยากเห็นเล่าว่ารู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามอง หรือมีแรงดึงบางอย่างที่มองไม่เห็น บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบในความเงียบ หรือเห็นเงาดำแวบผ่านต้นไม้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่สงบหรือยูเร่ วิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ยังมีพันธะผูกติดกับสถานที่หรืออารมณ์ความรู้สึก ป่า Aokigahara จึงถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานเหล่านั้น วิญญาณที่หลงเหลืออยู่โดยไม่มีทางไป เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรม ทางการญี่ปุ่นได้ติดตั้งป้ายเตือนใจตามเส้นทางหลักในป่า เช่น โปรดหันกลับไปหาเพื่อน ครอบครัวและชีวิต หรือคุณไม่ได้อยู่คนเดียว พร้อมทั้งมีสายด่วนปรึกษาชีวิตจิตใจไว้คอยช่วยเหลือ แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่อาโอกินาฮาระก็ยังคงดึงดูดผู้คนมากมาย บางคนมาศึกษาธรรมชาติ บางคนมาเพื่อเข้าใจความเงียบ บางคนมาเพื่อเผชิญหน้ากับความกลัวในจิตใจของตัวเอง คำถามคือ ถ้าคุณยืนอยู่กลางป่าที่ไม่มีเสียง ไม่มีแสง และไม่มีเส้นทางกลับ คุณจะรู้สึกอย่างไร จะได้ยินเสียงของป่าจริงๆ หรือคุณจะได้ยินเสียงของตัวเองที่ไม่เคยฟังมาก่อน ป่า Aokigahara ไม่ได้มีแค่ต้นไม้และความเงียบ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของจิตใจมนุษย์ และอาจเป็นหนึ่งในกระจกเงาที่ชัดเจนที่สุดของธรรมชาติและของเราเอง กลางทะเลทรายเวสต์เท็กซัสสหรัฐอเมริกา ใกล้เมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่ามาฟา มีปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปรากฏการณ์ที่แม้แต่นาซายังไม่สามารถอธิบายได้หมดจด ที่นี่คือที่ตั้งของแสงมาฟา Marfa Lights ปรากฏการณ์แสงลึกลับที่ปรากฏเหนือพื้นทะเลทรายยามค่ำคืน แสงเหล่านั้นลอยอยู่เหนือขอบฟ้า เคลื่อนที่อย่างอิสระ บางครั้งแยกออกจากกัน บางครั้งรวมตัวกัน บางคราวสว่างจ้า แล้วจางหายไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง รายงานการพบเห็นแสงมาฟามีมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ไม่ใช่เพียงคำบอกเล่าจากชาวบ้าน แต่มีพยานนับร้อย นับพัน ที่ยืนยันตรงกันว่าพวกเขาเคยเห็นแสงเหล่านี้ลอยอยู่เหนือทุ่งโล่งทางทิศตะวันออกของเมือง นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจพยายามเสนอคำอธิบายมากมาย บางว่าคือแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถบนถนนใกล้เคียง บางว่าเป็นผลจากสนามแม่เหล็กโลก หรือปรากฏการณ์เรืองแสงทางบรรยากาศที่เรียกว่าฟาตามอร์กานา แต่คำถามก็คือ ถ้ามันเป็นแค่ไฟหน้ารถ และทำไมแสงเหล่านั้นจึงลอยสูงเหนือพื้นได้ ทำไมจึงแยกออก รวมตัวได้ราวกับมีสติปัญญา และเหตุใดจึงเกิดขึ้นเฉพาะบางคืนในสภาพอากาศที่กำหนด มีบางกลุ่มเชื่อว่าแสงมาฟาคือสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว บางตำนานของชนพื้นเมืองอธิบายว่าเป็นวิญญาณของนักรบโบราณที่ยังวนเวียนอยู่บนผืนดินแห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกเชื่อในวิทยาศาสตร์หรือเปิดใจให้กับสิ่งที่เหนือความเข้าใจ หนึ่งสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้คือ แสงมาฟายังคงเป็นปริศนาและดึงดูดผู้คนให้มายืนเฝ้ามองความเงียบงันของทะเลทราย รอให้แสงแรกปรากฏขึ้นเพียงชั่วขณะเดียว โลกที่เราเชื่อว่ารู้จักอาจเปิดเผยด้านใหม่ให้เห็นผ่านแสงลอยเล็กๆเหล่านี้ และบางทีความงามของมันก็คือการที่มันยังคงเป็นปริศนา
ในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของเยเมน ราว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนโลกคู่ขนาน ที่นี่คือเกาะโซโคตา
ที่นี่ไม่เหมือนที่ใดบนโลกด้วยพืชพันธุ์และระบบนิเวศที่ไม่สามารถพบได้ในที่อื่นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งมีชีวิตบนเกาะนี้คือสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่น นั่นหมายความว่าถ้าหายไปจากที่นี่โลกทั้งใบก็จะไม่มีมันอีกเลย หนึ่งในสัญลักษณ์ของโซโคตาคือต้นเลือดมังกร ต้นไม้ที่มีกิ่งแตกออกเป็นทรงร่มกลมใหญ่ และเมื่อถูกบาดแทนที่จะไหลยางใสกลับหลั่งยางสีแดงเข้มดั่งเลือดราวกับมีวิญญาณบางอย่างอยู่ในตัว นักพฤกษศาสตร์เชื่อว่ายางของมันมีสรรพคุณทางยาใช้รักษาแผลและเป็นส่วนผสมในพิธีกรรมโบราณหลากหลายวัฒนธรรม แต่ในขณะเดียวกันหลายตำนานก็กล่าวว่ายางนี้คือเลือดของมังกรจริงๆ ที่ถูกสาปให้กลายเป็นต้นไม้ในดินแดนต้องห้าม ต้นไม้ประหลาดอีกชนิดคือต้นแตงโมทะเลทรายที่ลำต้นบิดเบี้ยวและคลานไปตามพื้นดินเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน บางชนิดดูเหมือนมือที่ยื่นออกมาจากใต้ดิน บ้างก็คล้ายหนวดของสัตว์ประหลาดจากนิยายไซไฟ
เกาะโซโคตราถูกแยกตัวจากแผ่นดินใหญ่มานานกว่า ยี่สิบ ล้านปี ทำให้มันกลายเป็นห้องทดลองวิวัฒนาการของธรรมชาติอย่างแท้จริง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามันคือกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจว่าโลกในอดีตเคยเป็นเช่นไร อย่างไรก็ตาม เกาะนี้ยังคงเป็นปริศนาในอีกหลายมิติ ผู้คนบนเกาะมีภาษาท้องถิ่นที่ไม่มีระบบการเขียน และยังรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น พวกเขาเชื่อว่าบางพื้นที่ของเกาะเป็นเขตต้องห้าม แหล่งพลังงานของภูตพรายที่ไม่ควรเหยียบย่างโดยปราศจากการขออนุญาต ในบางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง แสงจากฟากฟ้าจักสะท้อนลงบนต้นเลือดมังกรอย่างพอดี ทำให้ยางสีแดงของมันส่องแสงแวววาวราวกับมีชีวิต นักเดินทางบางคนกล่าวว่าพวกเขาเคยได้ยินเสียงพึมพำเบาๆจากป่าบนเขา ไม่ใช่เสียงลม แต่คล้ายเสียงของบางสิ่งที่คุยกันอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเกาะแห่งนี้จะยังคงความลึกลับได้นานแค่ไหน ท่ามกลางแรงกดดันของโลกยุคใหม่ที่พยายามเข้าถึงทุกพื้นที่ แต่หากยังมีที่ใดที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ และธรรมชาติเขียนกฎขึ้นมาเอง เกาะโซโคตราอาจเป็นหนึ่งในสถานที่สุดท้ายของโลกใบนี้
เพราะบางครั้งสิ่งที่แปลกประหลาดอาจไม่ใช่ภัยคุกคาม
แต่อาจเป็นสิ่งที่โลกต้องการเก็บรักษาไว้ตลอดไป ที่ตอนเหนือของแทนซาเนียใกล้ชายแดนเคนยา มีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ไม่เหมือนทะเลสาบใดบนโลก สีแดงฉานของผืนน้ำที่ทอดยาวออกไปบนผืนแผ่นดินร้อนระอุ ดูเหมือนฉากจากดาวอังคารมากกว่าพื้นโลก นี่คือทะเลสาบนาตรอน แค่ชื่อก็บอกเป็นนัยถึงสารเคมี เพราะน้ำในทะเลสาบนี้เต็มไปด้วยโซเดียมคาร์บอเนตและแร่ด่างต่างๆ ที่ทำให้ค่าความเป็นด่างของน้ำสูงถึงระดับ พี เอช สิบจุดห้า หรือมากกว่านั้น เทียบได้กับแอมโมเนีย น้ำนั้นร้อนและกัดกร่อน หากสัตว์หลงเข้าไปดื่มหรือลุยลงไปก็อาจถึงตายได้ แม้แต่นกที่บินผ่านและตกลงมาโดยบังเอิญ ยังกลายเป็นเหมือนหินปั้น ถูกเคลือบด้วยเกลือและแร่ธาตุจนแข็งตัวราวกับรูปปั้นจากยุคโบราณ ภาพถ่ายชื่อดังโดยนิกแบรนด์แสดงให้เห็นซากนกที่ดูเหมือนกลายเป็นหินในท่วงท่าต่างๆ ราวกับต้องคำสาป บางคนจึงเรียกที่นี่ว่าทะเลสาบแห่งความตาย แต่ความตายไม่ใช่เรื่องเดียวที่นี่บอกเล่า เพราะในความสุดโต่งของธรรมชาตินี้เอง กลับมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เจริญเติบโตได้ เช่น ฟลามิงโกเล็กที่มาทำรังที่นี่ เป็นแหล่งวางไข่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในแอฟริกา เพราะน้ำที่เป็นพิษป้องกันพวกมันจากนักล่า ในสถานที่ที่เหมือนจะเป็นนรก กลับกลายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับบางชีวิต นี่คือความย้อนแย้งของธรรมชาติ ที่ที่ฆ่าได้ในพริบตา แต่ก็เลี้ยงดูอย่างอ่อนโยนได้พร้อมกัน ทะเลสาบนาตรอนไม่ได้ลึกลับเพียงเพราะสารเคมีหรือซากสัตว์แปลกตา แต่เพราะมันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับคำว่าเหมาะสม เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าอันตรายอาจเป็นที่พักพิงของอีกสายพันธุ์หนึ่ง และบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตก็อาจกำลังเล่าเรื่องบางอย่าง ถ้าเรากล้าฟัง ลึกเข้าไปในคาบสมุทรคัมชัตกา ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย ดินแดนแห่งภูเขาไฟ น้ำพุร้อน และภูมิประเทศดิบเถื่อนที่แทบไม่มีใครเหยียบย่าง มีหุบเขาเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่า หุบเขาแห่งความตาย ชื่ออาจฟังดูเกินจริง แต่เมื่อคุณเดินเข้าไปในที่แห่งนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติอย่างรวดเร็ว ความเงียบที่ไม่ควรจะเงียบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแมลง ไม่มีเสียงลมแม้แต่น้อย สัตว์เล็กที่เดินผ่านเขตนี้มักล้มตายอย่างไร้สาเหตุ ซากของพวกมันนอนเกลื่อนอยู่ใต้ต้นไม้ พรางตัวกลมกลืนไปกับพื้นหญ้า คนที่เข้าไปลึกเกินไปอาจรู้สึกวิงเวียน หายใจไม่ออก และหมดสติอย่างเฉียบพลัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าสาเหตุอาจมาจากการสะสมของก๊าซพิษอย่างไฮโดรเจนซัลไฟด์และก๊าซคาร์บอนิกที่พ่นออกมาจากรอยแยกของแผ่นดินใกล้ภูเขาไฟ อากาศในจุดต่ำของหุบเขานี้หนักแน่นด้วยก๊าซที่มองไม่เห็น และไหลลงสู่บริเวณแอ่งเหมือนน้ำที่ขังนิ่งอยู่
สิ่งที่ทำให้สถานที่นี้ลึกลับไม่ใช่แค่ก๊าซ แต่เป็นความยากในการตรวจจับ และการไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะเข้าไปในจุดอันตราย ไม่มีเครื่องหมายเตือน ไม่มีกลิ่น หรือเสียงเตือนใดๆทั้งสิ้น มีรายงานจากเจ้าหน้าที่อุทยานที่ครั้งหนึ่งเพียงแค่ยืนอยู่ผิดจุดเพียงไม่กี่นาที ก็ล้มลงกลางป่า ต้องได้รับการช่วยเหลือโดยเร่งด่วน ยังดีที่เขารอดมาได้ แต่สิ่งที่เขาบอกหลังจากนั้นคือ มันเหมือนโลกทั้งใบเงียบลงในวินาทีนั้น แล้วทุกอย่างดับวูบ รัฐบาลรัสเซียไม่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้าไปในพื้นที่หุบเขาแห่งนี้ โดยไม่มีเจ้าหน้าที่นำทาง และยังคงห้ามการตั้งแคมป์หรือพักแรมในระยะหลายกิโลเมตรรอบบริเวณ ที่นี่ไม่มีวิญญาณ ไม่มีตำนาน ไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่มีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่า ธรรมชาติที่ไม่มีใบหน้า ไม่มีความตั้งใจ ไม่มีอารมณ์ และไม่เลือกเป้าหมาย หุบเขาแห่งความตาย เตือนเราว่า
ความตายไม่จำเป็นต้องมีรูปร่าง บางครั้งมันคืออากาศที่เราหายใจที่อาจเป็นครั้งสุดท้าย ที่ปลายตะวันตกเฉียงเหนือของนามิเบีย บนแนวชายฝั่งที่ทอดยาวขนานทะเลแอตแลนติก มีสถานที่แห่งหนึ่งที่นักเดินเรือในอดีตหวาดกลัวอย่างยิ่ง พวกเขาเรียกที่นี่ว่า สุสานเรือ Skeleton Coast สถานที่ที่คลื่นกระแทกแรงดุจปีศาจ หาดทรายร้อนระอุ และหมอกหนาแน่นจนมองไม่เห็นแม้แต่ปลายแถวเรือของตัวเอง บริเวณนี้ได้รับสมญานามว่า ชายฝั่งแห่งความตาย เรือหลายร้อยลำจากต่างแดนพยายามแล่นผ่านเพื่อหลีกเลี่ยง และเส้นทางโจรสลัดกลับต้องจบลงด้วยการเกยตื้น ติดทราย และถูกคลื่นซัดจนแตกกระจายเป็นซากไม้ กงล้อเหล็กและกระดูก กระดูกที่ว่าไม่ได้มีแค่ของเรือ แต่ยังรวมถึงซากวาฬและสัตว์ทะเลอื่นๆที่เกยตื้นอย่างไร้ชีวิต บางว่าถูกล่าจนหมดแรง บางก็ว่าถูกสิ่งที่มองไม่เห็นนำพามาที่นี่ นักเดินเรือจากยุโรปในศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงกับบันทึกในสมุดเดินทางว่าหากตกอยู่ในนรกคงเหมือนมาเยือนที่นี่ ความน่าสะพรึงของ Skeleton Coast ไม่ได้มาจากภูมิประเทศหรือเรืออับปางเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความเวิ้งว้าง ความโดดเดี่ยวที่กัดกินสติของคนที่ติดอยู่ ถ้าคุณถูกซัดเข้าฝั่งตรงจุดนี้ ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีร่มเงา ไม่มีอาหาร ทรายร้อนจนสามารถเผาเท้าเปล่าให้พองได้ภายในไม่กี่นาที ขณะเดียวกัน หมอกก็หนาพอจะบดบังแสงดาวและดวงอาทิตย์ไปทั้งวัน และเสียงที่นี่มีเสียงตลอดเวลา แต่ไม่มีเสียงที่เป็นมิตร ลมที่พัดผ่านซากเรือเก่า จะกรีดร้องเป็นเสียงหวีดหวิว เหมือนเสียงคนบ่นกระซิบ เสียงคลื่นกระทบหิน เหมือนจังหวะหายใจของยักษ์หลับ แม้จะรกร้าง แต่ก็มีบางคนกล้าที่จะเข้าไปสำรวจในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา นักธรณีวิทยา นักผจญภัย และช่างภาพบางคน เดินทางเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลสุดขอบนี้ พวกเขารายงานว่ายังมีซากเรือที่ยังอยู่ครบ โครงกระดูกวาฬที่ยาวเป็น สิบ เมตร และในบางคืนมีหมอกบางส่วนที่สะท้อนแสงจากที่ไหนสักแห่งโดยไม่มีแหล่งกำเนิด บางคนอ้างว่าเห็นแสงเรือในทะเล ทั้งที่ไม่มีสัญญาณเรือใดๆ ในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร ทุกปีมียานยนต์ของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปลองของและต้องติดทรายจนออกมาไม่ได้ บางคันหายไปจากสัญญาณ จี พี เอส โดยไม่ทราบสาเหตุ จนทางการต้องประกาศพื้นที่บางส่วนเป็นเขตหวงห้าม
ไม่มีผี ไม่มีอาถรรพ์ในนิทานพื้นบ้าน ไม่มีพิธีกรรม หรือคำสาปใดๆ ที่นี่มีเพียงธรรมชาติ ธรรมชาติในรูปแบบที่โหดร้ายที่สุดของมัน Skeleton Coast ไม่ได้ฆ่าคุณในทันที แต่มันจะดึงคุณให้ลืมว่ามีโลกอื่นอยู่นอกเหนือทรายและทะเล และเมื่อคุณลืม คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดไป จากทั้งหมด สิบ สถานที่ที่เราเล่ามา มีที่ไหนที่คุณคิดว่าลึกลับหรือน่าขนลุกที่สุด หรือคุณมีสถานที่อื่นในใจที่ลึกลับและพิศวงยิ่งกว่านี้ไหม